ไม่ได้เท่าไหร่ก็เลยได้ไปบ่อย
เพิ่นสอนประจำใครจะพูดอะไรก็ช่างใครจะด่าใครจะว่าเรายังไงก็ช่าง
ได้หน่อย กินเลยแม่เป็นผักนะแม่กินได้นะกินก็ได้
ให้เราพูดแค่นี้ก็คือ สาธุ พระอาจารย์อันนี้พระอาจารย์จะไหน
เคี่ยวไม่ได้
ขอบคุณนะคะกราบสาธุกราบงามๆแม่มุ้ยน้องนบ
สาธุ
น้องนบ ที่พูดมาทั้งหมดเลยพี่ก็ได้แต่พูดนะ พี่ยังห่างไกลเยอะประมาณนั้นแต่ก็พอได้เตือนสติอยู่ประมาณนั้น ที่พูดมาทั้งหมดนี่ต้องก็ได้กลับมาดูเจ้าของนะทุกคนนะ ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยตัวเองก็ต้องได้กลับมาดูเจ้าของอย่างที่เพื่อนว่าละ เบิ่งเจ้าของ อุ้ยสิบเริ่มแล้วขอบคุณนะขอบคุณยี่สิบเจ็ดขอบคุณนะคะน้องนินค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
หกเลิฟโอจะถึงสิบไหม
ขอบคุณค่ะ
บริการสวัสดีค่ะ ไวไปเนาะ <laughs> อยู่เมั่วแต่ให้อภัยเมื่อไหร่จะได้แก้แค้นอะไร
อะไรใครเนี่ยบริการ
บริการใครบริการเลย
ผู้ใด เอ้า บอกเป็นรู้จักเราด้วยอุ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มีคนมาเบรกกันละ
จะได้แก้แค้นอืม ล้างแค้นสิบปียังไม่สายใช่ไหมโอ้ยอันนั้นบ่ได้ได้บ่ได้ได้ โอ้ย หัวทิ่มเลยนะเนี่ยมาเบรกแบบนี้ ยกล้อ เสียงเอ๊ะล้อหลังยกเลยอ่ะล้อหน้านี่ไหม้เลยนะโดนเบรก
นะคะใครเข้ามาก็กดไลค์ให้หน่อยนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
กดไลค์ให้ดีมาแชร์หน่อยนะคะเอาช่องรักใคร
ช่องหลักใครเอ่ย ช่องรองใครเอ่ยช่องรอง
เอาไม่ได้ให้ประแจใครเลยนะมันเนี่ย
บริการ ผู้ใด
แม้แต่เรายังไม่ได้ประแจเลยโอ้ยขอประทานโทษเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ประแจก่อนเด้อ
รู้จักเราอีกพี่อ้ายเหรอใครเอ่ย หนูไม่ได้พี่พี่หัวเราะเลย
ลืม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  กินข้าวอ่ะกินข้าวอย่างเดียวโอ้ยตายตายตาย
ไม่พี่วีหนูหนูไม่เครียดแค้นพี่อ้ายจะไม่นานถูกต้องหนูไม่เครียดแค้นนะหนูแต่หนูจะไม่ยุ่งเลยก็คือถ้าไม่ชอบคือตัดออกไปจากชีวิตเลยจบค่ะหนูนะ แล้วก็แล้วก็จะไม่สนใจจะไม่กล่าวถึงจะก็คือจะไม่มีในความคิดเลยหนูนะ
ขอบคุณนะพี่อ้ายแหมปลอมตัวเหรอพี่อ้าย
แต่ไม่แค้นไม่อะไร
เจ้าปลอมตัวมาหรือเนี่ย
แต่แต่แค้นนี่ไม่แค้นนะแต่อย่าให้มีโอกาสเอาเว้าเว้าเล่นเว้าเล่นเนาะพี่ไอ้เนาะไม่แค้นนะพี่ไอ้นะแต่อย่าให้มีโอกาส
ให้ไปแจก่อนให้ไปแจก่อน ให้ไปแจก่อนที่ได้ซิปไรอยู่บ่เนาะโอ้ยได้เท่าใดก็ได้ดอกค่ะเป็นยัง สามสิบนาทีขึ้นสามสิบนาที
พี่ไอ้ ขอบคุณนะคะพี่ไอ้ค่ะขอบคุณนะคะ หนูขึ้นหนูขึ้นก่อนว่าหนูหนูอ่ะหนูไม่ได้ขึ้นแหละช่วงบ่ายอ่ะเนี่ยจะพาคุณป้าพวกเราไปซื้อของหนูก็มีภารกิจหนูก็ต้องไปซื้อไปเติมอาหารหมา อาหารหมาที่บ้านสวนของใช้ถังยังอยู่แต่ของบ้านสวนหมดละ
เอายายกินมันไหมกินมันไหม เอาเป็ดให้อิ่มแห้งเขาบอกอุ้ยมันสุกหรือเปล่า
ขอบคุณนะคะ
ทำไมมันเหนียวอย่างนี้อ่ะ พวกใส่ไม่สุดละ
ว่างๆว่างๆก็จะไปจอสลอดจอดจอด จอดคือจอดจริงๆเพราะใช้โน้ตบุ๊กจอดนะคะทุกคนมันก็เลยไม่ค่อยได้พิมพ์หาใคร
จะบอกว่าไม่ค่อยได้เข้าหน้าบ้านแต่ละคนเด้อแต่จะไปจอดให้อยู่
ถ้าเอาโน้ตบุ๊กไปแล้วก็คือก็คือ ไอ ดี ใหม่ที่ขึ้นมาแหละ ก็คือ
ที่บอกว่าจังซี่เดี๋ยวนี้นะถอนเน็ตไปหลายสายแล้ว
จะเก็บมด
ต้องใช้คอม ต้องใช้คอมจอด
จะเก็บมดก็เก็บเวลาให้เพื่อน ไอ ดี ที่ขึ้นใหม่อ่ะมันได้ไง
ถอยถอยเน็ตไปแล้วค่ะ
แต่มันแต่มันจะแต่มันจะมีปัญหาเรื่องพิมพ์
ไม่ได้ถอยเน็ตยังไงก็คือว่า ยกเว้นเน็ตนะไม่มีเน็ตไม่มีเน็ต
ใช่ใช่เหมือนกันทุกคนใช่ไหมพี่วี <laughs> เรื่องอะไรเอ่ยเรื่องล้างแค้นสิบปียังไม่สายหรอบอ
ไม่มีเน็ตค่ะ
<laughs> เคยได้หมาโกลเด้นมาเลี้ยงฟรีนะมันมาอยู่ตรงสระน้ำนะบ้านใช่ไหมน้องนบมันน่ารักไหมมันฉลาดนะ มัน so cute นะ
ขอบคุณนะคะ
<laughs> มันฉลาดไหมน้องนบ โกลเด้นส่วนมากจะเขาเรียกว่าอะไรนะ
อีกสี่นาทีก็ลงค่ะไม่ขึ้นนานสามสิบนาทีอีกสี่นาทีลง
ฉลาดแกมโกงอ่ะ เขาเรียกอะไรนะโกลเด้นจะเป็นแบบอ่าเป็นแบบ นิสัยเด็กนิสัยเด็ก แต่เด็กตลอดเวลา
สวัสดีค่ะพี่อ้าย
<laughs> พี่อายไม่ชอบ
พี่อ้ายดู ดู ท่องไว้ท่องไว้
<laughs> ดูป้าพารวยขนาดป้าพารวยใส่ยังขนาดนี้ดู <laughs> พี่วีบอก บอกถ้ามีเฮาวัดเนี่ยจักสิสำเลยเนาะขนาดเฮาวัดยังสำนี้เลย
ถ้าไม่ได้ใส่เสื้อตัวนี้เนี่ยกว่านี้ค่ะทุกคน
พี่วี พูดแล้ว บอกสิเพิ่นขนาดเข้าวัดยังขนาดนี้นะเนี่ยถ้าไม่เข้าวัดจะขนาดไหนเนี่ย ขำหมดเลยทุกคนหยอกกันซื้อเดินอย่างนี้หมดเลย มันมาไงก็ไม่รู้ใช่ไหมน้องนก
วันนี้ก็พยายามดูตัวเองค่ะ ขอบคุณซีเคกับคุณ
ถ้าไม่เข้าวัดมันจะขนาดไหนขนาดไปฟังคำสั่งสอนมาทุกวัน
ขอบคุณบรรยากาศพี่อ้ายเด้อ ขอบคุณแม่ติ๊ก
หัวก่อน ขอบคุณนะคะพี่สายทองค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สามนาทีก็ลงแล้ว
ขอบคุณนะคะ
ขึ้นพอเป็นกระยาใส
กินกินพอได้ประทังชีวิตใช่ไหม